นี่แหละเป็นการเกี่ยวข้าวจุ่มน้ำพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวดีดอกรถเกี่ยวข้าวปีนี้ บุกแต่น้ำอย่างเดียว <laughs> โอ้ เจ้าของข้าวก็บ่ได้ดีเด้พี่น้อง ข้าวก็ดำ แต่ว่ายามไปสีก็ขาวคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ายามเกี่ยวนี่ดำ <laughs> รถเกี่ยวนี่ก็เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวดีดอก ได้หม่นแต่น้ำ โอ้ย ยุงก็หลาย ช่วงนี้ก็เกษตรสุดใจไปนำรถเกี่ยวข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถิ่มเกษตรไว้ซะก่อน ไปนำรถเกี่ยวข้าวอย่างเดียวละบาดนี้ <laughs> โอ้ เอา มีหยังกะถ่ายนั่นล่ะพี่น้อง ไปนำรถเกี่ยวกะถ่ายเอารถเกี่ยวข้าวนี่ล่ะ ไปฮั้วไปสวนกะถ่ายเอาฮั้วเอาสวน จั่งซี้ล่ะพี่น้อง การเป็นครีเอเตอร์เฮาบ่ต้องไปสนใจว่าสิถ่ายอันนั้นถ่ายอันนี้ดอก บ่ต้องเจาะจง ว่าแต่บ่ผิดกฎพี่น้อง มีสาระดีบ้างบ่ดีบ้าง ถ่ายไปเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็มาถ่ายนี่ล่ะ รถเกี่ยวข้าวจุ่มน้ำ <laughs> โอ้ อุปสรรคก็ยากแน่อยู่ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันน้ำหลาย ปีนี้นี่บ่เข้าท่าดอกพี่น้อง เกี่ยวข้าว รถเกี่ยวก็บ่ดี เจ้าของข้าวก็บ่ดี สังเกตเบิ่งน้ำเลยพี่น้อง ผู้เกี่ยวข้าวนี่ก็ฝีมือคักเด้พี่น้อง บ่ต้องห่วงเลย สำหรับผู้เกี่ยวข้าว คือบ่าวเอ็มบ้านนา คือเก่าล่ะพี่น้อง เอ้า จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ